ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ระลึกถึง
ระลึกถึง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
จงมาดลบันดาล
จงมาดลบันดาล
ให้ใจของข้าพเจ้า
ให้ใจของข้าพเจ้า
จงรวมลงเป็นสมาธิ
จงรวมลงเป็นสมาธิ
พุทโธธัมโมสังโฆ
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 พุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธ
ป สาม ชักธงชาติค่ะ
โรงเรียนบ้านตลาดหนองเรือ เดิมชื่อโรงเรียนบ้านตลาด ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นโรงเรียนประชาบาล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ กระทรวงมหาดไทย เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ย้ายมาจากโรงเรียนประชาบาลตำบลโดดวัดบ้านม่วง โดยมีนายทองใสสายสนองเป็นครูใหญ่คนแรก เดิมโรงเรียนตั้งอยู่ที่บ้านหนองเรือหมู่ที่ สิบสาม อาคารเรียนเป็นไม้ชั้นเดียวหลังคามุงแฝก ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง คณะครูชาวบ้านร่วมกันบริจาคเงินซื้อที่ดินสาธารณประโยชน์ปูตาบ้านตลาด เนื้อที่ หก ไร่เศษ และได้รื้อถอนอาคารเรียนที่อยู่บ้านหนองเรือ มาก่อสร้างบนเนื้อที่ใหม่จนถึงทุกวันนี้ เป้าหมายและนโยบายการขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในรูปแบบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองวิถีใหม่วิถีคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำไปสู่ Smart Students นักเรียนฉลาดรู้ เป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยกำหนดจุดเน้น Smart เอส เอส เค ทู โรงเรียนบ้านตลาดหนองเรือ จึงตระหนักในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน โดยการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ
ต้องทำความเคารพ
โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม หลักสูตรยุวศาสมาธิ โครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ซึ่งมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระ กิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัด กิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว กิจกรรมทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิในทุกวันศุกร์ และโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งในแต่ละปีจะมีนักเรียนชายเข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่า สิบ คน